ดูไม้ที่เราชำกระถางเล็กๆนะ ก็จะมีเขียวด่างเหลืองอะไรพวกเนี้ย สี่ใบ อันนี้ ใบนี้ใบเกิดก่อนไม่ด่างใบใหม่เกิดขึ้นด่างใช่ไหมอันนี้ก็ ใบใบแรกด่างใบนี้ไม่ด่างฮะเป็นเรื่องปกติทำไม้อะไม้ด่างเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะ พวกนี้เป็นเขียวด่างเหลืองแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ขาวก้านเขียวนะฮะขาวก้านเขียวยังไม่ด่างนะมีหัวกระจิ้วหนึ่งนะมีหัวกระจิ้วหนึ่งนะครับผมมีสองสองใบนะใครจะเอานะครับผมอันนี้ผมปล่อยให้ที่สี่ร้อยนะสี่ร้อยรวมส่งนะครับผมสี่ร้อยรวมส่งส่วนพวกกระถางพวกเนี้ย ก็ทักมาคุยกันได้ว่าจะเอาเท่าไหร่นะ อันเนี้ยส่งนี่ส่งได้ส่งได้ส่งได้นะอันเนี้ยส่งไม่ได้ อันนี้ส่งไม่ได้เล็กไป อันนี้ก็ได้อันนี้ได้อยู่อันนั้นไม่ได้นะฮะ จะเอาแต่ของสวยแข็งแรงให้เท่านั้นไม่สวยไม่แข็งแรงไม่ขายนะครับผมโอเคไหมพวกนี้ก็ อ่ากระถางละสองร้อยพี่สองร้อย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 ได้เลยนะครับผม มีอันนี้อันเดียวอ่ะร้อยแปดสิบ นะมีสี่ใบแต่ว่าด่างไม่มาก ด่างไม่มากนะครับผมด่างไม่มากมีด่างแค่ใบเดียวนะ เอาร้อยแปดสิบนะสี่ใบเนี่ยอันนี้สองร้อยสองร้อยสองร้อย นะสองร้อย อันนี้คู่คู่ละสี่ร้อยหรือว่าใบละสองร้อยเช่นเดียวกันนะครับ